เคยสงสัยไหมคะว่าประกันชีวิตควบการลงทุนนะคะ หรือ ยูนิต ลิงค์ คืออะไรนะคะ วันนี้เพจประกันเชียงใหม่จะมาเล่าให้ฟังค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆคะอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามในช่องของเพจประกันเชียงใหม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์นะคะ จะได้ทำคลิปและก็สาระดีๆ เรื่องของการวางแผนทางการเงินมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ค่ะเมื่อพูดถึงประกันชีวิตควบกับการลงทุนนะคะ หรือ ยูนิต ลิงค์ นะคะ เราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังมีแค่บางกลุ่มนะคะที่เข้าใจแล้วก็ชอบผลิตภัณฑ์ตัว ยูนิต ลิงค์ นะคะ แต่ส่วนตัวเมย์ก็มองว่าวันนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ในวงการของประกันชีวิตนะคะ ซึ่งมีความยืดหยุ่นแบบสูงมากๆเลยนะคะ ตัวประกันชีวิตควบประกันลงทุนค่ะ ชื่อของเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะ เป็นประกันชีวิตแล้วก็ไปลงทุนใช่ไหมคะ ใครสงสัยไหมคะว่าเวลาเราชำระเบี้ยประกันไปหนึ่งกรมธรรม์เนี่ยค่ะ ค่าเบี้ยประกันของเราที่ชำระไปเนี่ยนะคะ บริษัทนำไปลงทุนในสินทรัพย์อะไรบ้างนะคะ ปกตินะคะ ประกันชีวิตทั่วไปค่ะ หลังจากที่เราชำระเบี้ยแล้วนะคะ บริษัทเขาก็จะนำเบี้ยประกันของเราเนี่ยค่ะ ก็ไปหักค่าใช้จ่ายก่อนนะคะ หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ บริษัทเขาก็จะนำเงินที่เหลือนะคะ ไปลงทุนพวกพันธบัตรนะคะ ตราสารหนี้ แล้วก็ฝากเงินธนาคารนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าการออมเงินผ่านประกันชีวิตนะคะ ถ้าเราไปคำนวณในเรื่องของผลตอบแทนนะคะ ก็จะได้เฉลี่ยเราๆประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ตัว ยูนิต ลิงค์ นะคะ ก็คือเป็นประกันชีวิตซึ่งเรานะคะสามารถที่จะเลือกค่ะว่าเราอยากจะเอาเงินของเราเนี่ยค่ะ ไปลงทุนในสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นตราสารทุนกองทุนผสมนะคะ หรือว่าตราสารหนี้ค่ะ เราสามารถเป็นคนวางแผนแล้วก็เลือกลงทุนได้เองด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเมย์ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ยูนิต ลิงค์ หรือประกันชีวิตควบการลงทุนนะคะ เขามีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ ในข้อที่หนึ่งเลยนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของทุนประกันชีวิตนะคะ ตัว ยูนิต ลิงค์ หรือประกันชีวิตควบการลงทุนค่ะ ทุนประกันของเขานะคะ เราสามารถเป็นคนเลือกได้ค่ะ สมมติว่าวันนี้นะคะ คุณต้องการชำระเบี้ยนะคะ ออมเงินปีละ สามหมื่น เนี่ยนะคะ คุณสามารถเลือกทุนประกันค่ะ ตัว ยูนิต ลิงค์ มีข้อดีก็คือ เราสามารถเลือกทุนประกันขั้นต่ำไปจนถึงขั้นสูงได้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เมย์ก็มองว่าถ้าเกิดในช่วงของเริ่มต้นนะคะ การสร้างครอบครัวมีภาระหนี้สินค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็อาจจะเลือกทุนประกันที่ค่อนข้างสูงไว้ได้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มใกล้ๆเกษียณค่ะ ภาระนะคะ เช่นค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถนะคะ ลูกๆเริ่มจบการศึกษานะคะ เราอาจจะปรับลดในส่วนของทุนประกันลงมานะคะ ซึ่งตัว ยูนิต ลิงค์ นะคะ ก็สามารถทำออกแบบดีไซน์ได้ด้วยนะคะ และข้อที่สองนะคะตัว ยูนิต ลิงค์ นะคะ เราสามารถกำหนดค่าเบี้ยประกันเองได้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เมย์ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรสมมติว่าเราชำระเบี้ยไปหนึ่งก้อน สามหมื่น บาทนะคะ เราสามารถกำหนดในเรื่องของสัดส่วนนะคะ ว่าเงินก้อนนี้ที่เราชำระไปเนี่ยค่ะ เราต้องการให้เงินก้อนนี้ค่อนไปที่การสร้างทุนประกันนะคะ หรือเน้นเป็นความคุ้มครองนะคะ หรือบางท่านบอกว่าฉันต้องการให้เงินของฉันเนี่ยเน้นไปในเรื่องของการลงทุนนะคะ ก็สามารถกำหนดในส่วนนี้ได้ด้วยนะคะ และข้อที่สามนะคะ ในส่วนของความคุ้มครองนะคะ กรมธรรม์ประกันชีวิตควบการลงทุนหรือ ยูนิต ลิงค์ นะคะ จะเป็นกรมธรรม์สัญญาแบบ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ ลูกค้าเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองยาวนานมากๆเลยนะคะ และข้อที่สี่ค่ะ ตัว ยูนิต ลิงค์ นะคะ เราสามารถรู้นะคะว่ากระบวนการข้างในค่ะ การหักค่าใช้จ่ายของตัวกรมธรรม์ตัวนี้นะคะ มีการหักค่าใช้จ่ายยังไงบ้างนะคะ เราจะเห็นทั้งหมดเลยว่าเงินหนึ่งก้อนที่เราชำระไปนะคะ บริษัทนำไปหักค่าใช้จ่าย หนึ่ง สอง สาม อะไรบ้างนะคะ ซึ่งเมย์ก็มองว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ ที่เราจะได้รู้แล้วก็วางแผนได้ด้วยค่ะว่าการที่เราชำระไปเบี้ยประกันเท่านี้เท่านี้นะคะ มีการหักค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ และส่วนที่เหลือนะคะนำไปลงทุนมียอดคงเหลือประมาณเท่าไหร่นะคะและข้อที่ห้านะคะ นโยบายในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกข้อหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งอย่างของกรุงไทยแอคซ่านะคะ บล.ที่ดูแลอยู่คือบล.เคแตมหรือเป็นในเครือของธนาคารกรุงไทยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราสามารถดูนะคะ แล้วก็คัดสรรกองทุนนะคะ ที่เราชื่นชอบนะคะ ซึ่งทางทางกรุงไทยแอคซ่าเขาก็จะมีรายชื่อกองทุนมาให้เราเลือกนะคะ ว่าอย่างเช่นกองทุนเกี่ยวกับที่นำไปลงทุนในประเทศจีน ญี่ปุ่นนะคะ สหรัฐอเมริกานะคะ เราสามารถเลือกได้ด้วยค่ะว่าเงินหนึ่งก้อนของเราเนี่ยนะคะ เราอยากจะไปลงทุนในต่างประเทศหรือภายในประเทศนะคะ ในส่วนนี้เราสามารถเป็นคนเลือกเองได้ด้วยนะคะและข้อที่หกค่ะ อัตราผลตอบแทนที่เราอยากได้นะคะ ซึ่งตัว ยูนิต ลิงค์ นะคะ เราสามารถออกแบบดีไซน์ได้ด้วยนะคะ เช่นบางคนบอกว่าไหนๆฉันออมแล้ว ฉันต้องการให้เงินของฉันก็เคยไปพร้อมๆกับความคุ้มครองนะคะ ในส่วนนี้เราสามารถออกแบบดีไซน์ได้ด้วยนะคะ เช่นลูกค้าบางท่านบอกว่าฉันต้องการผลตอบแทนที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางคนบอกว่าฉันรับความเสี่ยงได้น้อยนะคะ ก็อาจจะเลือกผลตอบแทนที่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ได้ด้วยนะคะ และข้อที่เจ็ดนะคะ ในส่วนของการถอนเงินจากมูลค่าในกรมธรรม์มาใช้นะคะ ตัว ยูนิต ลิงค์ ดีมากๆเลยค่ะ เราไม่ต้องกู้เงินจากกรมธรรม์แล้วนะคะ เราสามารถถอนเงินได้ด้วยนะคะ ซึ่ง อันนี้เป็นข้อดีของเขาเลยนะคะ ก็คือเวลาเราถอนเงินนะคะ อย่างตัว Wealth หรือว่า iWealthy ของกรุงไทย แอคซ่า นะคะ หลังจากที่เราชำระเบี้ยต่อเนื่อง ห้า ปีแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการถอนเงินมาใช้นะคะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยค่ะนะคะ แต่ว่าช่วง สี่ ปีแรกนะคะ ให้เราลงทุนก่อนนะคะ แล้วก็เก็บออมไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้เราค่อยๆถอนหลังปีที่ห้านะคะ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้นะคะ เราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ และข้อที่แปดนะคะ กรณีที่เสียชีวิตนะคะ ตัว ยูนิต ลิงค์นะคะ เวลาเสียชีวิตนะคะ เขาก็จะมาเทียบดูค่ะ ระหว่างทุนประกันชีวิตนะคะ หรือมูลค่าในกรมธรรม์หรือเขาเรียกอีกชื่อนึงว่า เอ็น เอ็น วี นะคะเขาก็จะมาเทียบดูค่ะ มูลค่าในกรมธรรม์ประกันชีวิตกับทุนความคุ้มครองนะคะ ยอดเงินตัวไหนที่ได้เยอะกว่ากันนะคะ ลูกค้าก็จะได้ยอดตัวนั้นกลับคืนไปค่ะ และข้อที่เก้าค่ะ นั่นก็คือสิทธิ์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะคะ ซึ่งตัว ยูนิต ลิงค์ หรือประกันชีวิตควบการลงทุนเราสามารถนำค่าใช้จ่ายและค่าเบี้ยการประกันภัยนะคะนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆถ้าใครฟังคลิปของช่องเพจประกันเชียงใหม่แล้วนะคะ ถ้าดีและมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย